ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ VIP Server rate 7เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate 10 นะ ได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ โคตรแจ๋ว โคตรดีมาเลย โอ้ hello หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปไปตั้งนานนะ ก็ต้องขอพูดไปเลยนะทุกคนว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆกันทุกๆท่านด้วยนะครับผม โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ ก็คือมีคนเนี่ยมาบอกผมว่าพี่ครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่มันจะใช้บั๊กเนี่ย มันไม่ต้องใช้เค้กแล้ว นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ไหนนะ เค้ก นี่มันไม่ต้องใช้เค้กแล้วถามว่าทำไม มันมีคนเนี่ยไปเจอบั๊กอันใหม่ก็คือเป็นบั๊กที่มันไม่ใช่อันใหม่หรอกมันก็มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ผมเนี่ยเพิ่งมาเล่นนี่จะเป็นบั๊กที่ใช้ตัวนี้แทนเป็นตัว firework แทนนะหรือว่าตัวพลุแทนประมาณนั้นโอเคเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันใช้ยังไงมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างของที่ทำจากเค้กก่อนเลยเดี๋ยวผมจะลองวางไว้2แบบนะเพื่อนๆนี่ เฮ้ย อ่ะประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ผมจะใช้เป็นเค้กก่อนนะเพื่อนๆ โอเคเค้ก ก็เอาเค้กวางไป นี่ อย่างนี้อะไรประมาณนี้เพื่อนๆหรือว่าจะเป็นพวกประเภทแบบบล็อกกาวเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะอย่างนี้เป็นเค้กนะเพื่อนๆแล้วก็เป็น อันนี้อ่ะอันนี้ก็ว่าไป อ่ะอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้เหมือนบั๊กจะไม่ติดนะมันน่าจะต้องใช้เป็นพวก บั๊กอื่นๆพวกบั๊กเดินปกตินะเพื่อนๆเดี๋ยวขอยกตัวอย่างแป๊บนึง เดี๋ยวผมเอาบล็อกเค้กก่อนผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ อย่างเช่น อ่ะแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมลืมกดปิด anchor block นี่มันจะเป็นแบบว่าบล็อกมันจะติดตัวเรานะปกติแล้วเนี่ย มันจะทำได้แค่ประมาณไม่กี่บล็อกนะอย่างเช่นบล็อกกาวไหมมีบล็อกกาวบล็อกเค้กอะไรประมาณนี้ไหมแต่ต่อไปเนี่ยเราให้ดูอะไรก็อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งบั๊กที่ค่อนข้างจะสุดเฟี้ยวเลยนะ
Okay.
เราเอาพลุมา วางไว้ให้แบบว่ามันจิ้มเนี่ยตรงนี้ใช่ปะตรงระหว่างเก้าอี้ตรงกลางเก้าอี้นะแล้วก็เอาบล็อกตุ่มนี่ เหมือนบล็อกกาวเป๊ะนี่ มาวางไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วไงต่อกดกระโดดไว้ กดปิด anchor ลบบล็อกด้านล่างทิ้ง แค่นี้ยังไง เรียบร้อย แค่นี้คือได้บั๊กอะเป็นบั๊กที่แบบ ก็ถ้าเกิดว่าเรากินลูกอมเนี่ยก็น่าจะเร็วเหมือนบล็อกกาวนั้นเพื่อน ก็ประมาณนี้นะแล้วก็กดออกได้ง่ายมาก ง่ายกว่าตอนใช้บล็อกกาวเยอะนะ อันนี้แค่ความคิดส่วนตัวนะอาจจะไม่ได้ง่ายกว่าก็ได้
Okay.
อันนี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาลองดูอย่างอื่นที่เกี่ยวกับบั๊กตัวนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรที่ใช้ได้บ้าง เราจะมาลองดู ผมจำได้ว่ามันจะมี บั๊กอันหนึ่งที่แบบว่ายืนบนบล็อกนะอย่างนี้ ยืนบนบล็อก ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นบล็อกตุ่มขึ้นมา บล็อกตุ่มเหรอ บล็อกตุ่มอยู่ไหนนี่เจอละ เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยจะใช้เป็นบล็อกกาวในการวาง เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่า จะสามารถใช้บล็อกพลุได้หรือเปล่า อันนี้ไม่เคยลองนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดเลยส่วนตัวน่าจะไม่ได้ ส่วนตัวน่าจะไม่ได้นะนี่อุ้ย ใช่เพื่อนๆส่วนตัวนี้น่าจะไม่ได้ แต่ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราวางเป็นบล็อกล่ะ เป็นแบบเป็นบล็อกมาเงี้ย เราก็เอาไปวางได้ไหม น่าจะไม่ได้เหมือนกันมั้ง อันนี้ก็ไม่รู้ทุกคน แต่ที่แน่ๆคือมันจะมีบั๊กอันที่ผมให้ดูว่ามันทำได้แน่ๆหนึ่งอันนะ ก็ มันจะเหมือนกับบล็อกกาวเป๊ะๆเลยเดี๋ยว มันจะเหมือนกับอันเนี้ย มันจะเหมือนกับบล็อกตัวเนี้ย นี่ มันจะเหมือนกับบล็อกตัวนี้เป๊ะๆเลย นี่มันจะเหมือนกับบั๊กตัวนี้เป๊ะๆเลย ดูดิ คือเหมือนกันเป๊ะๆเลย ใช้ได้เหมือนกันเป๊ะๆด้วยนะ ขอไปด้วย ก็เมื่อกี้เสียงรถ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะ เหมือนกันเป๊ะๆ นี่ ส่วนตัวก็คิดว่ามันก็ โอเคนะเพื่อนๆ สำหรับตัวบล็อก ตัว ไอเรียกว่าอะไร ตัว firework หรือว่าตัวพลุตัวนี้นะ ซึ่งวิธีการได้ทำยังไงก็เป็นการใส่โค้ดนะเพื่อนๆ ใส่โค้ดลงไปนะ ซึ่งถ้าถามว่าโค้ดหาจากไหนก็ลองไปดูคลิปที่ผมแจกโค้ดนะ มันจะมีโค้ดที่ได้พลุอยู่ ลองไปดูนะผม เราก็จะได้ไอ้ตัวพลุตัวนี้มานะ แล้วเราก็ลองไปทำบั๊กดู เห็นว่ามันก็ใช้บั๊กได้หลายอย่างอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบล็อกมาเดี๋ยวผมให้ดู เอาเป็น อย่างนี้ สมมติบล็อกอันนี้มันประมาณนี้ต่อไปนะผมจะเอาเก้าอี้มาวาง ฮะ อย่างนี้ขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ ฮะ ต่อไปก็เอาพลุมา พลุ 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 โอเค ผมเอาพลุมาวาง ประมาณนี้ ต่อไปให้ทำการปิด anchor เอ้ย ผมลืมกดกระโดด ผมลืมกดกระโดด แต่แบบนี้ก็น่าจะได้มั้ง เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะ อุ้ย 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 ติด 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 อุ้ย มันติดอ่ะ อ๋อ เดินออกมา เดินออกมา อ๋อ อ๋อ <laughs> เดินให้มันดีๆหน่อย ชึบโอเค มาเรามาลองดูกันนะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบกด Anchor ทิ้งนะ ฟึบ นี่ทุกคนดูดิ
ว้าว
ใช้เป็นบั๊กแบบนี้ได้ด้วย คือแบบว่าดูนะ คือแบบเป็นบล็อกนี้แล้วเราก็ยังสามารถใช้ในการสไลด์ได้อีกด้วย เป็นไง โคตรเท่ แล้วถามว่ามันดียังไงเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะ สมมติมีประตูมิติอย่างหนึ่ง และอันนี้มีประตูมิติอีกอันหนึ่ง และแบบว่าเราเนี่ยต้องการที่จะให้แบบว่าประตูมิตินี้ก็เป็นทางไปต่อก็ได้ นี่ก็จะเป็นมาอย่างนี้ สไลด์มาอย่างนี้ แล้วเข้าประตูมิติปุ๊บ ผมออกตรงประตูนี้ปุ๊บไปนู่นอะไรอย่างนี้ โคตรแจ๋วโคตรดี ดีมากนะเพื่อนๆ ก็เป็นบั๊กอีกหนึ่งบั๊กที่ในมือถือน่าจะทำได้ไหม ก็แค่กดเดินแล้วก็รีบล็อกบล็อกให้ทันนะ แต่ควรมีไขควงก่อนนะ เนี่ยไขควงไอ้ตัวที่3เนี่ย ควรมีไขควงก่อนนะไอ้ตัวสีเขียวตัวนี้ ถ้าไม่มีนี่น่าจะทำไม่ได้ น่าจะทำไม่ได้ใช่ น่าจะทำไม่ได้ ก็ มันใช้ได้หลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น แบบเกิดมาจากตรง spawn แล้วก็สไลด์มาก็ได้ หรือว่าจะเป็น แบบเหมือนผมทำเมื่อกี้ก็ได้ก็คือสไลด์เฉยๆเลย คือทำเล่นๆเฉยๆนะ ประมาณนั้นนะเพื่อนๆ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับการทำที่สไลด์ที่มันแบบ ที่แบบทำง่ายๆนะ ใช่ผมลืมพูดไปเลยว่า มันอาจจะเสียงเบาเสียงดังเสียงกล้องอะไรต่างๆก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ พอดีว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ ที่หอนั่นเองนะ ก็อาจจะ พูดเสียงดังไม่ได้ ใช่อาจจะพูดเสียงดังไม่ได้ แล้วตอนนี้ก็เพิ่งตื่นด้วยก็เลยมาอัดคลิป <laughs> ขอพูดไปเลยว่าตอนนี้คือเพิ่งตื่นเลยก็มาอัดคลิปนั่นเอง อาจจะอธิบายอะไรแบบว่า งงๆหน่อย นะ หรือไม่งง อ่ะ ไม่รู้ โอเคสำหรับที่นี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยสำหรับทริคใหม่ๆนี้ ถ้าเกิดคนไหนมีทริคอะไรหรือว่าอยากจะให้สอนอะไร คอมเมนต์มานะ ผมอยากให้แบบคลิปเกมอะไรคอมเมนต์มา โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับผม ไปละ ไป